วิ่งแบบคนเก๋วิ่งติด glam ดื่ม Boost Juice ฟรี แล้วยังมีอะไรดีๆ แบบนี้ก็ต้องวิ่งกับ Brew Run Club เท่านั้น เขามีนัดกันเดือนละครั้งกับ community รักการวิ่งตอนเช้า ในเดือนมกรามาพร้อม Hyrox สี่ฐานบอกเลยว่าไม่ได้เตรียมใจมาเลย แต่สู้ครับทำความเข้าใจพร้อมวอร์มร่างกาย พร้อมสู้เราไปวิ่งกันเลย เราจะวิ่งกันหนึ่งรอบสนามฟุตบอลสลับการ Hyrox ทั้ง
I'm okay. I'm fine. กินชานะ
4 ฐานบอกเลยว่าสนุกมากๆ แล้วเงยหน้ามาเจอแบบนี้หนูฮีจินใจไม่ดีเลยอะ
เขาถอดเสื้อกันนะคะโชว์บ้างได้ไหม
ฐานสุดท้ายจบด้วยการ
เอ้ย
burpee ได้ปล่อยพลังเหงื่อออกแล้วสดชื่นสุดๆสำหรับใครที่หาโอกาสเริ่มต้นวิ่งในตอนเช้าก็มาเจอกันเดือนละครั้งที่
ช่วยด้วยค่ะ
Brew Run Club ก่อนได้นะ
พี่สาวไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วสู้ค่ะ
ดีนะที่พกนุ้งพัดลมมาด้วยไม่งั้นไม่รอดแน่ ตบท้ายด้วยเครื่องดื่มสุขภาพที่ขนกระบวนมามากมาย และนี่ Boost Juice ที่ตื่นเช้าอดทนมาทั้งหมดก็เพื่อสิ่งนี้ Brew Run Club เจอกันเดือนละครั้งติดตามครั้งต่อๆไปทาง LINE Open Chat นี้ได้เลย แล้วมาวิ่งกับหนูฮีจินนะครับ ปิ้วปิ้ว
ไปวิ่งกันนะคะ ไปค่ะ